สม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 นำหน้า ตักเป็นบาให้เขาเสิร์ง เสิร์งอีหลีอลอเสิร์งอีหลีอลอ
อ๋อ อ๋อ
เสิร์งอีหลีอลอ
เป็นไพนอกจากกาเสือ
ไอ้ มาสั่งแถว สิบบาท เออกูที่สร้างอายุแสนกายได้ที่สร้างยุติหกไม่ยุติสาลา
โยโย
กูที่สร้างสาราความอยากกูที่สร้างทั้งฐานมันจะมีไฟมา
โยโย โยโย โย
แม่มึง
ว้ายเดี๋ยว มาทางที่
สั่งให้
อู้ เจ้าคือสุกแห้งแต่แม่
สุกอยู่สาย
สุกต้องครับกิ่งคอลอคอลอไปหันครับ
ก็ได้สุก
ไม่ได้สุกมันหยังเอา
พยานเอา
ไปหยันเล่าเห็นหยัง
โอ้ยสั่งเลยเนาะ
เออ
มากกวางมากไก่มายามพี่ยามน้องจังไหนจังบ่ให้เกียรติแน่ฮะน่ะ
แมน
โอ้ สิบบาทเอา
สิบบาทจะเป็นของเพิ่น เออ
มันหลง
ของเฮาดิบ่พ่อบาท
โอ้ พี่น้องทั้งวิเชียรบุรีมีแต่คนหน้าตาดีๆมีแต่อนาคตเศรษฐี
เออ แมน
เอาขอเสียงคนจะเป็นเศรษฐีหน่อย วะพี่น้องไปทั้งวิเชียรบุรี
เอ๊ะสิเป็นเศรษฐีได้จังไดเหรอ
ว้ายใกล้จะวันวันที่สิบหกละแม่
โอ้ที่ถือหวยด้วยเบอร์เอาถามพี่น้องมนุษย์นะ
เอ อ เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลมื้อนี้ผลบุญกับสิหนุนนำ
จ้า
จ้า
เฮ็ดไปพี่น้องเฮ็ดไป
เฮ็ดแล้วล่ะคิดมาเออถามหาพี่น้องเจ้าบาทก่อนเอานาไรเดียวนั่งอยู่ไหนนาไรเดียวส่งเสียงหน่อย
เออ เอาเจ้าหูจักพี่น้องทั้งนี้ติ
ว้ายปั่นเนี่ยเขา
บ้านหน้าให้เดียวนี่นะ โอ้
เอาบึงสมอทอดอยู่ไหนบึงสมอทอดส่งเสียงหน่อย
เอาคือมีแตะหม่องเก่าแต่
ฝากความไปหาพี่น้องทั้งบึงสมอทอดนะเด้อ
ฝากว่าจะไหนครับ
จ้างในหมอลำอย่าหาเบิ่งตะบานเพลินหลาย
ได้เบิ้งนี่ล่ะมาเบิ้งวัดประชานิมิตนี่ล่ะ
เออเป็นบุญใหญ่ตัว
เออ จัดหมอใหญ่หมอลำใหญ่สุปีเนาะ
แต่ละปีละปีก็คือเก่า
จ้า
อันได้ยินข่าวว่าประกาศละเต้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวผัวข่อยมา
ไหนล่ะ <laughs> อุ้ยป้าจะไหนจังกล้าว่าฮะนี่
อ้าวคนหักกันเนาะมันบ่ได้เกี่ยวกันเด้อค่ะ
พูดน่ะ เอ อ
จุ๊บหน่อยได้ไหม
นั่น ลงมาทางพีดมาที่นี่ เอามาเด้อสิบบาทมาที่นี่ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ขอให้ร่ำให้รวยมั่งมีเศรษฐีเงินล้าน
แมน
เพิ่นมาเที่ยวเพิ่นมาเที่ยวไทย
นั่นแล้ว
เอออยู่สวิตเซอร์แลนด์
มาจากสวิตเซอร์แลนด์
จ้า ใส่บัว
อ่อนซ่อนไหล
บัดดี้เพิ่นจะใส่บัว
เดี๋ยวมา อ่อนซ่อนหลาย อันทั้งคุณแหม่มีแต่รางวัลใหญ่ๆแหมฮะน่ะ
ใส่ล่ะ
พูดแล้วทั้งกองอำนวยการกอง
มีมีอย่างแน่
โว้ยเคียงใช้ไฟฟ้า
เครื่องใช้ไฟฟ้าสิบบาท
เออ สิบบาทราคาสิบบาทรถจักรยานสิบบาททุกสิ่งทุกอย่างสิบบาทคอยกับไปคือกันแม่บางเว้นฮะน่ะเออ
จ้ะ ทุกอย่างสิบ เจ้าก็ไปเจ้าได้หยังล่ะแม่
ว้ายคอยรุ่นบักคักเลยแล้ว
ได้หยังบัด
รุ่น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 ออกมาคอยเห็นรถว้าย คอยว่า
ได้จักรยาน
รถดี
เอารถดีสิบบาทในหลายเติบเนี่ย
อืมพ่อบักใหญ่
เออ เอาอันนี้เพื่อใดนี่
ลูกสาว
ลูกสาวเจ้า
เออ
ปาดเป็นคนมีเสน่ห์แสดงว่าเพื่อนนี่เกิดวันจันทร์เนี่ยเนาะเอา
คือหู
เอาเสียงสิบ่ฮู้ครับยิ้มเบิ่งเอา น่ะเห็นบ่น่ะ
ธรรมดาเด้จะเบิ้งมองได้จังจะว่ามันเกิดวันจันทร์เอา
แขวแล้วเหลืองอุ้ย
นี่ฮะ
ซื้อว่าจะไหนครับ
นี่บอก
เออ
น้องปี
ปีใหม่
อาปี หมูมันเอิ่นเป็นหมูมันนั่นเอิ่นน้องมัด
มัดซี
มัดตาสัง
เนี่ย
แต่นายหลายยังวะ
ซื้อเอิญง่ายๆบ่มีบ่ครับ
มี
ซื้อวางไหนครับ
น้องยาว
น้องเง่า
จ้า
น้องเง่ายังคือสั่นนะครับ
สั่นพิษแมงบ่
เศร้า เศร้า
อุ้ยคือให้แท้
ไม่เจ้านี่เนาะ โอ้ยคนน่ะคิดสักคนแม่เคียงสักคนถามประวัติมันก่อนแม่
เหมือนไม่ใช่ว่าสี่นาเขาเอาว่างมันลงว่างมันลง
ถาม มันน้องก็ออกจากคุกมามาหันน่ะ
ติดคุก
ติดคุก
คดีหยังล่ะครับ
ลักต้นกฐิน
ลักต้นกฐิน
เออ
โอ้ยอยู่หลังวัดสิงห์สยามครับซับต้นกฐินครับ พูดอายุฝากทั้งเม่นทั้งรถจอดอยู่บนครับเต็มอยู่รถต้นกฐินครับ
มันว่าแม่นต้นกฐินคือเจ้าคืด
กฐินหยังกันน่ะ
ต้นกฐินสิบบาทโอ้แน่ ไม่เนาะ
กฐินยังไม่สิบบาท
ต้นกฐินสามัคคีฮะนะ
กฐินสามัคคี
เออ
ลักเงินนะ
เออ
หลายปานใดล่ะ
สามแสน
จะไปใกล้พระธาตุเจดีย์เด้อ
เป็นหยัง
เฮ้ยหาเสียดอกมาไล่ร้อยฝ่าพอดี
ในยินข่าวว่าประกาศอันนักแสดงค่ายอสองมาตี
ครับ
เลยว่าสิเอามาฝาก
นี่นะ
เออ
เพศยังได้ล่ะครับ
โอ้ยความสามารถหลายขึ้นอย่างเนี่ย
อยาก
ลองล้ำทำเพลงบทบาทการแสดงข้าล้มคมคายอยู่น้ำมันนี่
อย่าอย่าเฝ้าย่องลูกอย่าของให้มันแสดงความสามารถเบิ่งเอา
ให้มันแสดง
ให้มันแสดง
เอาไหมละถือโอกาส
ไม่ยัง ไปยัง
มึงไปยังไปยังมัน
ไป
โอ้ยเนาะ หามึงทั้งยางทั้งย่อน
อุ้ยมึงอย่ายางลงไปทักหนองเด้อ
ไปยังอ่ะ
ติดแงบนี่ยากไงดินี่ เอายกมือเท่าละ บ้า ได้พักไส้จะกำมึงได้เนาะ
โอ้ยมอแม่นกบ
พี่ครับ
ใช่ล่ะ
พี่ขา
ฮะ
พันห้าพี่ว่าไง
โอ้ย แต่ให้ซื้อๆก็ยังว่าแพงอยู่เว้ย
งวดหน้างวดหลัง
พันห้าว่าไง
ผู้ชายต้องติดตาให้คม เพราะผู้ชายชอบมองนมไม่ใช่มองตา
โอ้โห
เป็นได้ไหนของครบมันอ่ะเอาประจำตัวไหมล่ะ
จ้ะอนิจจาเกิดมาขาไม่ยาว อยากจะก้าวอยากจะเดินเกินใฝ่ฝัน ถ้าขาฉันยาวฉันจะไปไล่ล่าฝัน ถึงขาสั้นแต่ยาวน้าสาวเอ้ย
มันว่าอย่างก่อนว่าหนึ่ง ลูกเจ้า
เขาจะเขาจะเปลี่ยนชื่อมันไหมอยู่
สิเปลี่ยนวางไดล่ะครับ
อยากไป
ฮะ
อยากไป
ไม่หยังก่อน
เงาคอยไง พอจะได้กระรอกกระเดียดเลย
ชัดเจนบ่
โอ้
สร้างไว้โคตรพ่อไว้
แหลมไว้แหลม
แม่
มึงหูเจ้าของละไป ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ หากินย้อนเรนตลก จากเสียงอีสานหนีจากบ้านแม่นก มาอยู่นี่ก็น้ำตาที่ตกบ่เคยมีแม่ยกน้ำเงินเด้อนางเออเด้อนางเออเด้อนางเออเด้อเด้อนางเออ
โอ้ยมันคือถืบหยองถืบเจาะแต่ดอกเว้ย
เจ็บขา
เอาเป็นหยังขาคือสิเก็บครับ
พยายามพี่น้องกันทะลักศรีสะเกษขาบาด
เอา ขาบาด
แมน
ไปเหยียบกับระเบิดบ่ครับ
บ่มันกลับระเบิด
เหยียบหยังกันน่ะ
เตะไม่ลูกสิ้น
โอ้ จักสิฟังอันได้ ละเจ๋งกันอยู่ อันกับปุ้นแล้ว
เอาพูดแล้วพระอาจารย์เพิ่นก็สิขายจนหมดพลบัตรสิบบาทมันจะซื้อตายว่าได้เนาะ
มันสิออกจังไดนะเพิ่นบ่ได้เอาใส่ไว้เนาะ
เอาเด้อพากันไปสอยดาวเด้อไปสอยมันเบิดเด้อ
อัน พ่อแหลม
ฮะ
มีคำคมบ่
คำคม
เออ
โอ้ยให้ก็มีคน
มันคนละคมนั่นน่ะนี่
เอา
เด้
เออ
โอ้คำคม
เออ
มีตัว
มาเบิ้ง
อานิจจาเกิดมาเป็นสร้างสอบเอ้ย
โอ้ ย
มันเพลงเขาเจ้าน่ะนะ
ว้า
เอาอันแต่งวางแรงนี่ไหม
โอ้แต่มึงแรงอ่ะ
เออ
อานิจจาเกิดมาหน้าไม่รอ สุดจะท้อหัวใจโดนใครหยาม ในของเขตประเทศไทยไหนก็ตาม ชอบประนามด่าว่า
วางไหน
หน้าเหมือนลิง หวัดดีซ้อนุช
ไป
ใช่แล้วนี่ นี่แหละเจ้าว่าหูจักตีสายาแล้วน่ะนะ
ไป
หลอดเมียไหน
ย่า
เออ
ว่าซ้อนุชนี่ผมแดงมานี่แต่ว่า อันนั้นบอสโจบอสโจ
เอา
ไปแล้วนี่
เอาหันหายังเพิ่นน่ะ
พญายุทธนั่นน่ะ
ฮะ
พญายุทธ
นี่บอกเขาว่ายุทธนาแล
อย่าเอาเรื่องจริงมาเว้าเล่น
เอ้ยแต่แม่นเท่าหน้าเท่าหลังเนาะ
แม่นอีหลีนั่นแหละขึ้นมากก็บ่ให้เกียรติพี่น้อง
ลืมหน้าลืมหลัง หน้ากากนี่คือมาถอดเนี่ยหน้ากากเนี่ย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 ถอดออกได้ไหมยังหน้ากากเนี่ยเนี่ย
ไปแล้ว
นาอีดีกู
เอาไหนดีติ
เออ
ท่านจะคุณว่า
เว้ย
เอาสิบบาทด้วยสิบบาท
สิบบาทของเพิ่น
ที่
เออ
บ้านของเอาสิบบาท
พอ
วางที่ดอก
นั่นเห็นว่านั่นเห็นว่าเย็นอุ้ยพี่น้องหลายหลายได้มาทางนี้
ไปอ่ะ
อัน
เออ
เว้ย
พี่น้องหลายหลายยี่หลี
ว่าไรไหนสายบัง
เออ
แถวนี้
อันผู้
ไฟ
เขาละ
ใดที่ให้เงินเล้าเฝ้ามาให้เด้อ
แหลมทองการเพชร
เอาคือวางสั้น
ออกแล้วออกแล้วแหลมออกแล้ว
อันตู้เย็นมันออก
นี่
เออ
ออกจากไหน ตู้เย็นตู้เย็นกับพัดลมออกมาตั้งซื้อๆให้พี่พวกเขียนลง
โอ้จะในวางสัน
หาเมา
เอามาซ้อให้คน
ทางหลังในบักหลายโตแล้วครับ
ฮะ
ว่า
เออ
ว่า
ซอกกุ้งขนมามาสั่น
แม่
อันเนี้ยเนี่ยเนี่ย
ไม่หยัง
โอ้
คอยพามัดสมัคร
สมัครหยังครับ
วาง
พระเอกหนังคายอ้อ
เนี่ย
เออรับบ่รับบ่
ได้ยิน ได้ยินว่าพลดีเห็นไพ่อสองบ่ ว่าจะมาเป็นดาราใช่ไหม
โอ้โหด่าละ
มาหันครับแต่ลิ้น
ดาราถึงอัคระ
โอ้ยมันคือหันขาขันแน่แต่อยากเป็นดารา
มากมากเลยเบื้องภาคนึงละติดใจเชี่ยวละ
ตอนไหนล่ะครับ
ตอนบักเดียวกับอีแหวว ตอน
อีแหววเนี่ยลูกสาวลูกสาว
มันบอก
ออมแอมออมแอม
นางเอกนางเอกออมแอม
นั่นล่ะ
ออมแอม
สูงร้อยเจ็ดสิบห้า
เออได้แล้ว
เออระดับนางงามครับ นี่อยู่นี่เลยครับ
ให้
ว่า
ยุติเลยบ่
อยู่นี่เลยครับมื่อนี้
มาแล้วบ่
มาแล้ว
ให้เอิ้นขึ้นมาเล่นให้เบิ่งนะ
เฮ้ยเอาจังซี่ขันวางสันเป็นบักเดียวไหมนะ
บ้านพระเอกแล้วตอนนี้
เออ
มือนี่วันเกิดแล้วพร้อมได้มือนี่
ฮะ
อุ้ย
แสดงเต็มที่เลย Happy Birthday ลูกสาวพร้อมมือนี่
นะ มาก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 
เออนั่นแหละเป็นบักเดียวไหมนะ
เออเป็นบางเดียวโอเคเอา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 ตรงจริงมาเด้อ
หุ่นดีๆผมสั้นๆเออ
ผมบอก เออโอเค
แปลเอาแอมมานะ
มาละ
แล้วมาคนผมสั่น
มา
เออ
นี่
ตาตา
เนี่ย
ให้เพื่อนนี่เป็นอีแวว ปากปิดแม่มึงเอ้ย
เจ็ดสิบห้าคือกันครับ
โอ้ยถอด ถอดแตดหมานี่นี่
ไว้
ถ้าถ้าไม่เอา
เอาเลย เอาเลยเลย
ถ้าไม่เอาอีนี่ไปสอยดาวก็ถึงมีคนเอาบ้าง
เอาเอาเอาไปนอนลงไปกูจะยอมมึง
เออเอามามา
ทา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 
แก้เสียกัน
เอาอีละ ได้โอกาสแล้วห้องกระไดโชคดีมือคือกัน เลยนะมันเก่งกว่าเขาแล้วลูกอีปอบมึงหัวไปทั้งพ้น
มาดีๆ ถอดเสียถอดเสีย
ถอดเสียออกจากนี้
เร็วๆ
จากนี้เขาไม่ได้นุ่งส่งนุ่งเสียเด้เขาถอดเสียถอดผ้าตัว ไม่ยังระบาดนี่ไม่ยังระบาดนี่ มีมึงหัวกวนบักข้าวปอกก็หลอน
โอ้มาเป็นลูกที่มีด มามาเร็วเร็ว
ส่งคือบอกแกส่งคือบอกแก
เร็วเร็วฝ้าวเล่นข้ามเขาเงียบ
โอ้ย คุณนายเรียน
ถ้ามีโอกาสแล้วเร็วฝ้าวเล่น
เดี๋ยวมันก็ออก เดี๋ยวมันก็ออก
เดี๋ยวมันก็ออก
แกส่งไว้ เอาอีหลี
ออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้ว โอ้ตาย กางเกงในก็ถอดออก
ไป ออกแล้วนี่ ออกที่นี่
ตาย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 
ออกแล้ว เดี๋ยว มา มันก็ส่งไหนไม่ได้เลย
โอ้ตาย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 
ว่ามันส่งไหนเบี้ยอยู่แล้วนี่
ออกอีกแล้ว
มันคือหลายตัวแต่ พอดี
เร็วๆแนวที่ออกอีกแล้ว
ว่าจะเปิดให้ออก
เครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิต